จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟด้วยแอป shopee ได้เงินคืน 70 บาททำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีเล่นดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน shopee นะครับหลายๆคนอาจจะใช้ในการซื้อของนะครับหรือว่าเติมเงินนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการจ่ายบิลค่าสาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการจ่ายค่าไฟนะครับก็ที่บ้านผมใช้เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ผมจะจ่ายค่าไฟนะครับเดือนนี้ก็จะ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าผมจะจ่ายด้วยแอป shopee แล้วก็เราจะได้เงินคืนนะครับ ไม่ต้องรอได้คืนเลยตอนนั้นนะครับเป็น coin นะครับ1 coin ก็จะประมาณ1บาทนะครับของแอป shopee เนี่ยก็คือ ถ้าเรามี70 coin เราก็สามารถซื้อของเอาไปเป็นส่วนลดในการซื้อของ ในแอป shopee อ่ะ ก็ได้70 บาทนะขั้นแรกนะครับเราก็เปิดแอป shopee ของเราขึ้นมานะฮะ เราก็จะเห็นว่าเรามี coin อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย coin เนี่ยที่เราเช็คอินทุกวันนะฮะ นี่เช็คอินเราก็จะได้รับ coin แบบนี้ ซึ่ง1 coin นะครับ1 coin จะมีค่าเท่ากับ1บาทนะครับเวลาที่เราเอาไปแลกซื้อของในแอป shopee ต่างๆนะครับ ตรงนี้
โอเค 5 4 3 2 1 action
รับเงินคืน 50% เนี่ยนะฮะ กดจ่ายบิล แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปนะครับ ตรงนี้นะฮะที่เขียนว่าประหยัดทุกบิลฟินทุกการจ่ายนะครับนี่ รับคืน 50% coin นะครับสูงสุด70 coin นะครับ คำว่าบิลนะครับผมก็จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นะครับก็เลื่อนไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมันก็จะขึ้น QR code ขึ้นมานะครับเราก็เอามาสแกน QR code หลังจากที่สแกน QR code ได้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหมายเลขผู้ใช้บริการไฟฟ้าของเรานะครับแล้วก็กดจ่ายบิลไป เราก็ใส่โค้ดส่วนลดที่เราไปเก็บมาเมื่อสักครู่นะครับตรงนี้นะฮะที่เขียนว่าโค้ดหรือใส่ชื่อโค้ดเราก็กดเลือกเข้าไป ก็จะมีรับคืน 50% นะครับเราก็กดสูงสุด70 coin เนี่ยนะเราก็กดใช้ไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลง นะครับก็จะขึ้นว่าโค้ดส่วนลด70 เหรียญนะครับเราก็กด ตกลงไปแล้วก็กดชำระนะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับเพื่อทำธุรกรรมก็คือรหัสผ่านของแอปของเรานั่นเอง พอใส่ไปเรียบร้อยนะครับมันก็จะบอกว่าชำระเงินสำเร็จเรียบร้อยนะฮะ ชำระ เนี่ยกดคำสั่งซื้อที่ได้รับนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ เนี่ย พอเรากดยืนยันน่ะเราถึงจะได้คอย ตรงนี้นะครับ เราก็กดยืนยันไป เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะกลายเป็นคำสั่งซื้อที่สำเร็จนะฮะเราก็กลับไปที่หน้าแรกของเรา ตอนแรกมี 2.6 คอยนะครับ ปึ๊บนะฮะตอนนี้ก็จะขึ้นมาเป็น 72.64 คอยนะครับเราก็จะได้รับคอยมาอีก 70 คอยนะครับหรือว่า70 บาทนั่นเองนะฮะเอาไว้สามารถเอาไปซื้อของในแอป Shopee ได้เลยนะครับจากการจ่ายบิลค่าไฟโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อเลือกทั้งหมดให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับถ้าสงสัยยังไงติดปัญหาอยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แนะนำมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ